ในมุมของประชาชนทั่วไปหรือพวกเราคนแต่ละคนจะมีส่วนร่วมหรือส่วนช่วยในการที่จะเตรียมระบบในการรองรับกับปัญหาเหล่านี้ยังไงหรือว่าจริงๆแค่แก้ปัญหาตัวเองก็พอแล้วหรือยังไงฮะอาจารย์ตรงนี้
ครับ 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 ครับนี่นี่เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับ
ครับ
ผมเองเนี่ย เราเรียนรู้มาจากหลายๆประเทศนะครับเราก็เรียนรู้ว่าแน่นอนประเทศไทยปัญหาที่เรากล่าวข้างต้นเนี่ยมันเป็นเมกะโปรเจกต์เลยมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะ ส่วนตัวทำแล้วให้หายน้ำท่วม
อืม
เพราะว่าอย่างกรณีสร้างคันดินอย่างเงี้ย หัวตะกอยาวแปดสิบกิโลอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมเราจะทำได้ไงต้องเป็นเมกะโปรเจกต์นะหรือแม้แต่ไม่ให้น้ำท่วมลุ่มเจ้าพระยาก็ตามคลองผันน้ำเห็นไหม
อืม ครับ
แต่ประเด็นมันทำไม่ทันในเวลาที่มันมีภัยคุกคาม ฉะนั้นอย่างแรกเลยประชาชนหนึ่ง ให้รู้ตัวก่อน ต้องรู้ตัวก่อนว่าสิ่งที่คุณอยู่วันนั้นเนี่ยคุณมีภัยคุกคามเรื่องอะไรสมมติคุณอยู่ในที่ต่ำมีภัยคุกคามเรื่องน้ำท่วม เวลาคุณจะสร้างบ้าน คุณต้องทำละ เผื่อไว้ละ นะประเด็นแรกเลยอย่าทำบ้านชั้นเดียวอ่ะผมแนะนำเลยคนในกรุงเทพเริ่มต้นอย่าทำบ้านชั้นเดียวเด็ดขาด
อืม ต้องคิดว่าจะอยู่กับน้ำยังไงด้วยใช่ไหม
ถูกต้องใช่ครับอยู่เขาให้ได้ใช่ครับเขามาแน่
อืมอืม อืม
ไม่มีทางที่เขาจะไม่มาหรอกน้ำนี่มาหาเราแน่แต่
อืม ครับ
เมื่อไหร่และเท่าไหร่แค่นั้นเองนะครับที่จะมาเพราะฉะนั้นประเด็นแรกคือต้องรู้ตัวแล้วบริหารความเสี่ยงตัวเอง นะครับประเด็นที่สองก็คือว่า เมื่อบริหารความเสี่ยงตัวเองได้แล้วเนี่ย คุณถึงจะไปคุยกับ community คุณ
อืม
นะพอคุณช่วยตัวเองได้เนี่ยคุณคุยกับ community คุณ ให้ community คุณเนี่ย ไปผลักดันรัฐบาลท้องถิ่นให้สร้างระบบป้องกันชุมชนคุณ
อืม ครับ
นะครับเพราะเมื่อชุมชนเมื่อตัวเองเข้มแข็งไปทำให้ชุมชนเขาเข้มแข็งขึ้นมา
อืม
นะแล้วหลังจากนั้นชุมชนเข้มแข็งมันจะทำให้ประเทศเข้มแข็ง นะก็คือเหมือนระบบนี้ในเนเธอร์แลนด์ญี่ปุ่นเลยนะครับชุมชนเขาเข้มแข็งมากนะรัฐบาลท้องถิ่นเขาเห็นไหม
ครับ อืม
ถ้าคุณไม่ทำเนี่ยเขาไม่เลือกคุณเข้ามา
ครับ
นะมันโดยตรงแต่แต่ของเราเป็น ผู้ว่าราชการจังหวัดที่แต่งตั้งไง
อืม
มันก็เลยยากถูกไหมยากตรงนี้ยากต้องยอมรับแต่ไม่ทำไม่ได้ในอนาคตเนี่ย
อืม ครับ
เพราะว่าเราต้องยอมรับว่าข้าราชการไปแล้วก็มาถูกไหมฮะไปสองปีสามปีสี่ปีไปมา
ครับ
แต่ผู้ที่เลือกตั้งในท้องถิ่นเขาเป็นคนท้องถิ่น
อืม
เพราะฉะนั้นยังไงเขาก็ต้องอยู่ท้องถิ่นถูกไหมเพราะฉะนั้นเขาจึงต้องคำนึงถึง ความเจริญก้าวหน้าของท้องถิ่นมากกว่า ข้าราชการทั่วไป
ครับ
ถูกไหมนี่เป็นเป็นความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้นะครับครับ
เอ่อถ้ามองทุกครั้งเนี่ยประเทศไทยจะมองว่าเราอะอยู่สบายมันเลยทำให้วัฒนธรรมด้วยอะไรต่างๆค่านิยมทำให้เราฝากความหวังไว้กับผู้มีอำนาจให้ช่วยทำให้ช่วยอะไรต่างๆแต่ณตอนนี้ในมุมกลับเมื่อเจอวิกฤตการณ์มันอาจจะทำให้ประชาชนตระหนักรู้แล้วมีมามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนประเทศสู่สิ่งที่อาจารย์ต้องการมากขึ้นได้ในอนาคตเป็นไปได้ไหมฮะ
ครับ เป็นไปได้ครับ คือเราต้องเริ่ม เอ่อเราต้องเริ่มอบรมสั่งสอนเนี่ยรุ่นลูกๆเราตั้งแต่ตอนนี้นะครับ
ครับ
ถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับเนี่ยผมก็พยายามยกตัวอย่างเคสที่ผมไปเจอเนี่ยก็ต้องหนีไม่พ้นญี่ปุ่นอีกญี่ปุ่นนี่ในบทเรียนเขาตั้งแต่เริ่มต้นเลย เขาเริ่มมาจากว่า คำว่า self help ภาษาอังกฤษนะครับ
อืม
ให้คุณช่วยตัวเองก่อนนะเริ่มต้นเลยนะให้คุณช่วยตัวเองก่อนเพราะฉะนั้นทุกคนจะช่วยตัวเองก่อน นะ
อืม
ช่วยตัวเองก่อนแล้วช่วยครอบครัว แล้วก็ช่วยชุมชนแล้วก็ช่วยประเทศชาติเนี่ยลำดับเขามีเขาสอนมาอย่างนั้น
อืม
นะเพราะฉะนั้นเด็กๆพอถึงเวลาจะเกิดอะไรเด็กๆเขารู้ตัวเองเลยเขาต้องทำยังไง นะเพราะฉะนั้นมันสืบสอนเออสอนสั่งสอนกันมาตั้งแต่อดีตนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องสั่งสอนลูกหลานเราให้เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน นะครับ ไม่ใช่ตอนนี้พอเราเกิดอะไรนิดนึงปั๊บ เราอ้ามือแล้วใช่ไหม แบมือขอใช่ไหมแล้วแล้วรัฐบาลชุดไหนก็
ครับ
ให้เงินทั้งนั้นอ่ะถูกไหมฮะก็จ่ายก็เยียวยาก็ให้ให้ให้
อืม
ให้นะครับให้มันก็เลยเกิดการเป็นการที่ให้ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ
<chuckles>
เหมือนกับแทนที่จะให้เบ็ดตกปลามีคนละพูดไปให้ไปให้เหยื่อ
ครับ ให้ปลา
ตกปลา
อืม
นะมันก็ทำอะไรไม่เป็นถูกไหมฮะนี่คือประเด็นหลักมันต้องคิดตัวนี้ว่าต้องทำให้เขา
เลยไม่มีระบบรองรับมันกลายเป็นการรอรับเงินอย่างเดียวมันไม่มีระบบที่จะมาจัดการนะ
อย่าง ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับครับผม
ครับ
ครับ
วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์อย่างสูงนะครับที่มาให้ความรู้เรื่องเรื่องนี้นะฮะแล้วช่วยเตือนภัยเรื่องน้ำท่วมกับเราด้วยนะครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ได้ครับ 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 ยินดีครับสวัสดีครับ